บทเจ็ดสิบทางขึ้น เจ็ดสิบจุดหนึ่ง มีคนหนึ่งได้ขอการลงโทษที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เจ็ดสิบจุดสอง สำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นไม่มีผู้ปัดป้องใดๆให้พ้นจากการลงโทษไปได้ เจ็ดสิบจุดสาม การลงโทษนั้นมาจากอัลเลาะห์ผู้เป็นเจ้าของแห่งทางขึ้นสู่เบื้องสูง เจ็ดสิบจุดสี่ มลาอิกะห์และอันรู ยิบรีล จะขึ้นไปหาพระองค์ในวันหนึ่งซึ่งกำหนดของมันเท่ากับ ห้าหมื่น ปีของโลกดุนยานี้ เจ็ดสิบจุดห้า ดังนั้นเจ้าจงอดทนด้วยความอดทนที่ดีงามเถิด เจ็ดสิบจุดหก แท้จริงพวกเขา มุชริกีน มองเห็นการลงโทษว่าเป็นเรื่องห่างไกล เจ็ดสิบจุดเจ็ด แต่ว่าเราเห็นมัน การลงโทษนั้นเป็นเรื่องใกล้ เจ็ดสิบจุดแปด วันที่ท้องฟ้าจะเป็นเช่นทองแดงที่หลอมละลาย เจ็ดสิบจุดเก้า และบรรดาภูเขาจะเป็นเช่นขนสัตว์ที่ปลิวว่อน เจ็ดสิบจุดหนึ่งศูนย์ และมิตรสหายจะไม่ถามถึงกัน เจ็ดสิบจุดหนึ่งหนึ่ง ถึงแม้ว่าพวกเขาจะประสานสายตาซึ่งกันและกันก็ตาม ผู้ประพฤติชั่วก็ใคร่จะไถ่ตนให้พ้นจากการลงโทษของอัลเลาะห์ในวันนั้นด้วยบุตรหลานของเขา เจ็ดสิบจุดหนึ่งสอง และด้วยภริยาของเขาและด้วยพี่น้องของเขา เจ็ดสิบจุดหนึ่งสาม และด้วยญาติพี่น้องของเขาซึ่งได้ให้ที่พักอาศัยแก่เขา เจ็ดสิบจุดหนึ่งสี่ และด้วยผู้ที่อยู่ในแผ่นดินทั้งมวล เพื่อที่จะให้เขารอดพ้นจากการลงโทษ เจ็ดสิบจุดหนึ่งห้า ไม่เลยทีเดียว แท้จริงมันเป็นไฟนรกที่ลุกโชน เจ็ดสิบจุดหนึ่งหก หนังศีรษะถูกลอกออก เพราะความร้อนของไฟนรก เจ็ดสิบจุดหนึ่งเจ็ด มันจะเรียกผู้ที่ผินหลังและหันห่างจากความจริง เจ็ดสิบจุดหนึ่งแปด และสะสมทรัพย์สินและปิดบังไว้ เจ็ดสิบจุดหนึ่งเก้า แท้จริงมนุษย์นั้นถูกบังเกิดมาเป็นคนหวั่นไหว เจ็ดสิบจุดสองศูนย์ เมื่อความทุกข์ยากประสบแก่เขาก็ตีโพยตีพายกลัดกลุ้ม เจ็ดสิบจุดสองหนึ่ง และเมื่อคุณความดีประสบแก่เขาก็หวงแหน เจ็ดสิบจุดสองสอง นอกจากบรรดาผู้กระทำละหมาด เจ็ดสิบจุดสองสาม บรรดาผู้ที่ดำรงมั่นอยู่ในการทำละหมาดของพวกเขาเป็นประจำ เจ็ดสิบจุดสองสี่ และบรรดาผู้ที่ในทรัพย์สินของพวกเขามีส่วนที่ถูกกำหนดไว้ เจ็ดสิบจุดสองห้า สำหรับผู้ที่เอ่ยขอและผู้ที่ไม่เอ่ยขอ เจ็ดสิบจุดสองหก และบรรดาผู้ที่เชื่อมั่นต่อวันแห่งการตอบแทน วันกิยามะ เจ็ดสิบจุดสองเจ็ด และบรรดาผู้ที่มีความหวาดหวั่นต่อการลงโทษแห่งพระเจ้าของพวกเขา เจ็ดสิบจุดสองแปด แท้จริงการลงโทษแห่งพระเจ้าของพวกเขาไม่เป็นที่ปลอดภัย เจ็ดสิบจุดสองเก้า และบรรดาผู้ที่ระวังรักษาทวารของพวกเขา เจ็ดสิบจุดสามศูนย์ นอกจากแก่คู่ครองของพวกเขาหรือที่มือขวาของพวกเขาครอบครองในลักษณะเช่นนั้นพวกเขาจะไม่เป็นผู้ที่ถูกตำหนิ เจ็ดสิบจุดสามหนึ่ง ดังนั้นผู้ใดล่วงละเมิดนอกเหนือไปจากนั้นชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นผู้ละเมิด เจ็ดสิบจุดสามสอง และบรรดาผู้ที่ระวังรักษาสิ่งที่ได้รับมอบหมาย อามานะห์ของพวกเขาและคำมั่นสัญญาของพวกเขา เจ็ดสิบจุดสามสาม และบรรดาผู้ที่ดำรงมั่นต่อการเป็นพยานของพวกเขา เจ็ดสิบจุดสามสี่ และบรรดาผู้ที่ดำรงรักษาในการละหมาดของพวกเขา เจ็ดสิบจุดสามห้า ชนเหล่านั้นจะอยู่ในสวนสวรรค์อันหลากหลายเป็นผู้ได้รับเกียรติ เจ็ดสิบจุดสามหก มีอะไรเกิดขึ้นแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาที่วิ่งกระหืดกระหอบมายังเจ้า มุฮัมมัด เจ็ดสิบจุดสามเจ็ด พวกเขานั่งเป็นกลุ่มๆทางขวาหรือทางซ้ายของเจ้า เจ็ดสิบจุดสามแปด แต่ละคนในหมู่พวกเขาต่างก็อยากจะเข้าไปอยู่ในสวนสวรรค์อันสุขสำราญกระนั้นหรือ เจ็ดสิบจุดสามเก้า ไม่เลยทีเดียว แท้จริงเราได้สร้างพวกเขาจากสิ่งที่พวกเขารู้กันดี เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ ข้าขอสาบานต่อพระเจ้าแห่งบรรดาทิศตะวันออกและบรรดาทิศตะวันตกว่าแท้จริงเรา อัลเลาะห์ เป็นผู้เดชานุภาพอย่างแน่นอน เจ็ดสิบจุดสี่หนึ่ง ต่อการที่เราจะเปลี่ยนตัวแทนซึ่งดีกว่าพวกเขาและเราจะไม่เป็นผู้หมดความสามารถ เจ็ดสิบจุดสี่สอง ดังนั้นเจ้าจงปล่อยพวกเขาให้มั่วสุมและหลงระเริงจนกว่าพวกเขาจะได้พบกับวัน กิยามะ ของพวกเขาซึ่งพวกเขาถูกสัญญาไว้ เจ็ดสิบจุดสี่สาม วันที่พวกเขาจะออกมาจากหลุมฝังศพอย่างรีบเร่งคล้ายกับพวกเขาวิ่งกรูไปยังเจเวตของพวกเขา เจ็ดสิบจุดสี่สี่ สายตาของพวกเขาละห้อยเศร้าสลดความอัปยศปกคลุมพวกเขานั่นคือวันที่พวกเขาถูกสัญญาไว้